สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงมีนกที่เพิ่งขึ้นกรงมาให้ชมกันค่ะ คุณหมูขึ้นกรงสีขาวไว้ทั้งหมดเลยห้าตัว ก็เอาขึ้นมาเช็คกุกค่ะ อายุก็ไม่เยอะ บางตัวก็เพิ่งจะเคาะให้ได้ยินว่าโยนที่กี่กุก ยิ่งเรื่องของเพศนกแล้วก็คือบอกยากเลยค่ะ คือหนิงนี่แบบเครียดกับการบอกเพศนกเลย เพราะว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงนกมาแค่สิบปีก็ ไม่ได้มีความสามารถที่จะบอกเพศของนกได้ชัวร์เลยค่ะ พลาดก็มีก็ต้องขออภัยนะคะ บางตัวก็คุณหมูก็บอกได้แค่แนวโน้มค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้ตรงกับทฤษฎีทุกตัวนะคะ วันนี้บรรยากาศก็มืดๆคลึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย หนิงนี่ดีใจเลยค่ะ เพราะว่าร้อนทุกวันเลย ถ้าวันไหนคลึ้มๆก็ภาวนาให้ฝนตกสักที ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วก็ดูทีท่าเหมือนจะตกเลย ขอให้ตกด้วยเถิด ร้อนมากเลยค่ะ น่าจะร้อนทั่วประเทศนั่นแหละค่ะ ช่วงกลางวันหนิงก็อยากจะมาจับคลิปเสียงที่ขึ้นไว้ทั้งห้าตัวนะคะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ อากาศที่ร้อนแล้วก็นกบางตัวเขาก็ไม่ค่อยอยากจะขันโยนเท่าไหร่ ต้องพ่นน้ำให้เขาตลอดเลยค่ะ แต่ก็มีบางตัวหนิงมีคลิปอยู่แค่ตัวตัวนี้อะค่ะ ตัวนี้ตัวแรก แต่ก็ตับไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอีกตัวก็คือตับสั้นๆ เพราะเขาเพิ่งขึ้นกรงค่ะ ก็เพิ่งซ้อมกัน ก็อายุไม่เยอะอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ เพราะว่านกหนิงทุกตัวที่แบ่งไปนี่คือจะไม่ค่อยถึงปีกันนะคะ พอแค่โยนให้ได้ยินก็แบ่งเลยค่ะ เหมือนฟ้าจะร้องแล้วขอให้ตกด้วยเถิด เข้าไปดูทีละตัวเลยค่ะ ตัวแรก ตัวนี้เขาโยนที่สี่ไปห้า จะเป็นนกที่ห้ากุกหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งก็มีห้าเต็มอยู่นะคะ แต่ก็จะยืนสี่มั่ง ตัวนี้โอโม่เลย จังหวะดีเลยค่ะตัวนี้ หนิงกำลังขึ้นเช็คไว้ให้กับหลายท่านที่รอนะคะ คือถ้าเขาขึ้นเต็มที่แล้วแล้วมั่นใจแล้ว หนิงก็จะทยอยส่งค่ะ ตัวนี้หนิงน่าจะมีคลิปเสียงตับสั้นๆให้ฟังสำหรับตัวแรก สี่มั่งห้ามั่งค่ะสำหรับตัวนี้ ตัวที่สองตัวนี้ไม่โอโม่นะคะ มีแต้มที่หลัง ทำไมดิ้นนักล่ะคะ ยังไม่ชินกรง โยนที่สี่กุก สำหรับตัวนี้หนิงยังไม่มีคลิป ไม่ยอมลงเลยเกาะขอบเลย ต้องพ่นน้ำตากแดดนานๆหน่อยจะได้ชินกรง ลงสิคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะมีแต้มที่หลัง ตรงปีกฝั่งขวา แต่ก็ขาวนวลดีค่ะ เรื่องเพศเอยเรื่องเพศ <laughs> เรื่องเพศนี่คือไม่การันตีเลย คือถ้าจะชัวร์ๆก็คือแบบบางครั้งต้องเห็นแบบเขาคูนกแบบจัดๆเก่งแบบจัดๆอันนั้นก็คือจะบอกว่าแนวโน้มน่าจะผู้ แต่บางตัวผู้บางตัวก็นิ่งนะคะ คือเรียบร้อย แต่เกียบบางตัวก็ ห่างก็มีสำหรับตัวผู้ ยกตัวอย่างก็คือพ่อพันธุ์ของนกของหนิงเองแต่เกียบห่าง พ่อพันธุ์บางตัวนิ้วเล็กก็มี แข้งเล็กขาเล็กก็มีทั้งๆที่น่าจะเป็นตัวเมีย บอกยากจริงๆสำหรับเพศนก ยิ่งอายุอ่อนๆแล้วยิ่งบอกยากเลย ตัวนี้การันตีที่เพศเลยค่ะไข่เห็นไหมคะ อันนี้ชัวร์เลยค่ะ คือถ้าไม่ชัวร์ก็จะไม่ว่าไม่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้โยนที่สามกุกเสียงเพราะค่ะ อันนี้ก็ไม่โอโม่มีแต้มที่โคนหาง ไข่แล้ว แบบนี้คือหนิงบอกได้ว่าชัวร์ เพศเมียชัวร์สามกุก เสียงดีค่ะตัวนี้ หนิงอาจจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ ตัวที่สี่แนวโน้มตัวนี้เหมือนจะตัวเมียเลย เสียงเล็กๆคมใส ตัวนี้สี่สี่ไปห้าค่ะตัวนี้หนิงหาช่องก่อน ไม่โอโม่นะคะมีแต้มค่ะ เสียงเล็กๆคมใส สี่ไปห้ากุก ดิ้นทุกตัวเพราะว่าเพิ่งจะขึ้นกรง คือถ้าจะไม่ให้ดิ้นเลยก็คือต้องเป็นลูกป้อนเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าแยกออกมาจากกรงรวมก็อาจจะยังไม่ชินกับกรงแขวน มีแต้มด้วย แนวโน้มคุณหมูบอกน่าจะเมีย ดูฟังเสียงที่เขาขันโยน ตัวที่ห้า ตัวนี้โยนที่ห้ากุกเลยค่ะ เสียงเล็กเหมือนกัน แนวโน้มจะตัวเมียอีกแล้ว ไม่โอโม่ค่ะ มีแต้มดำนิดนึง เสียงเล็กๆ ขึ้นสีขาวไว้ทั้งหมดห้าตัว แต่ก็ ไม่ไม่ค่อยได้คลิปหรอกค่ะ เพราะว่าหนิงไม่ได้มานั่งจับคลิปเพราะว่าหนิงร้อน อากาศร้อนเกินไป ฟ้าเสียงฟ้าค่ะ บอกสัญญาณแล้ว ถ้าจะตกแน่ๆ เพราะว่าร้อนมาก ห้าตัวมีเสียงขันโยนให้ฟัง สองตัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหนิงต้องดูก่อน ว่าหนิงได้คลิปตัวไหนมั่ง แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้ตัวแรก โยนที่สี่ไปห้า แต่คลิปที่หนิงจับได้น่าจะเป็นสี่มากกว่า แต่ว่า บางครั้งเขาก็จะลงที่ห้าเต็ม ทั้งห้าตัว เหมือนจะตัวเมียซะเยอะเลย แต่ก็ไม่การันตีเพศ ให้ชมสีขาวทั้งห้าตัวไปแล้ว หนิงมีสีป่าอีกตัวค่ะ เพิ่งขึ้นกรงเมื่อวานนี้เอง สร้อยยังไม่เต็มเลย แต่เห็นครูเพื่อนในกรงรวมแล้ว คุณหมูก็เลยอยากจะลองเช็คเสียงดู ดูถ้าจะเก่ง อายุยังน้อยแต่ก็เก่งแล้ว น่าจะเพศผู้หรือเปล่า เขาเคาะไปที่สามไปสี่ แต่เสียงก็คือเสียงนกเด็กนั่นแหละค่ะ แต่แนวโน้มนี่คือถ้าเอาไปปั้นต่อ น่าจะเสียงโตเหมือนพ่อนะคะ คือพ่อเขาจะเสียงโต แต่แม่เขาจะเสียงกลางๆ สปริตขาว เพราะว่าพ่อเขาขาว โยนที่สามแกมสี่ แม่ ปะแป้ง สามกุก คอกพี่โยนที่สี่กุกค่ะ แต่ตัวนี้คือเด็กเลย เคาะมาที่สามก่อนเลย วันแรกที่ได้ยินนะคะ แต่พอวันนี้ไปที่สี่มั่งแล้ว หรือจะได้เหมือนพ่อ สามไปสี่ ตัวนี้ถ้าได้อายุนี่หนิงว่าน่าจะ เสียงเพราะเลยล่ะค่ะ สีของเขาก็สีป่านะคะแต่เพียงแต่ว่าพ่อพ่อขาวแค่นั้นเอง มีสีป่ามาให้ชมอีกตัว ตัวนี้หนิงก็จะเตรียมปั้นต่อเลยค่ะ เพราะแนวโน้มถ้าจะเก่ง สร้อยยังไม่เต็มแต่ก็ขันโยนให้ฟังแล้ว อาจจะเป็นแค่เสียงเสียงเสียงเหมือนเสียงนกเด็กอะค่ะ ยังไม่ โตเต็มที่ วันนี้มามีมาให้ชมหกตัวก็คือสีขาวห้าตัวแล้วก็สีป่าหนึ่งตัว ก็ต้องขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ